สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเมนูเด็ดนะคะ ที่บ้านมีทุเรียนสุกก็เห็นเขาทำกันนะคะ ก็เลยลองทำบ้าง บ้านญาติเขารับทำขนมไทยนะคะ ก็เลย ให้เขาทำให้ข้าวต้มมัดไส้ทุเรียนนะคะ
เอาละค่ะ มาดูเนื้อด้านในกันนะคะ หอมกลุ่นจากเตาเลยค่ะ นี่ไง อุ้ย ข้าวต้มมัดไส้ทุเรียนค่ะ เอาละค่ะ โอ้ย ไส้ด้านในมันนะคะ โอ้ย มันยังเหลวอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังร้อนนะ ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ
เคล็ดลับจะทานข้าวต้มมัด ให้อร่อยเนี่ยนะคะ ก็ต้องวางไว้ให้เย็นนะคะ มาดูไส้กันนะคะ ตอนที่มันเย็นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง แต่บอกเลยแน่ๆตอนที่ยกลงจากเตา